สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึง การลดขนาดของไฟล์ GIF Animation นะครับที่เราสร้างจากโปรแกรม SwitchMax สี่ นะครับ หลังจากที่เราได้สร้างไฟล์นี้แล้วนะครับ แล้วก็นำเข้าสู่โปรแกรม Construct ทู นะครับ ถ้าเรามาดูขนาดของไฟล์ที่เรานำเข้ามานะครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวไตเติลหรือชื่อเรื่องนะครับมีขนาด ยี่สิบจุดเก้า เค บี หรือกิโลไบต์นะครับ ก็ถือว่ามีขนาดเล็กนะฮะแต่นะครับพอตัวเนื้อหาที่มีหลายบรรทัดนะครับ ตัวเนี้ยเทคตัวนี้นะครับ เมื่อดูที่ขนาดไฟล์แล้วจะเห็นว่ามีขนาด สามจุดหนึ่งแปด เมกะไบต์นะครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่มาก ถ้าเรามีเนื้อหาหลาย ๆ สไลด์ก็จะทำให้งานใน Construct ทู ของเรานั้นมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการลดขนาดไฟล์ Animation GIF เนี่ยให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ซึ่งจะมี สอง วิธีการหรือ สอง แนวทางนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับ เราจะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่านะครับ ezgif dot com slash optimize นะครับ คือเว็บนี้นะฮะ เมื่อเข้าสู่เว็บนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการลดขนาด หรือต้องการจะ optimize นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ text ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า text หนึ่งนะฮะ อ่า text หนึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งเดิมมีขนาด สามจุดหนึ่งแปด เมกะไบต์นะครับ กด Open ขึ้นมานะฮะ จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดตรงนี้ครับ เมื่อไฟล์ถูกอัปโหลดขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงตัวอย่างไฟล์ GIF ของเรานะครับ ให้เห็นว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ optimize โดยการกดปุ่มนี้เลย optimize it อ่าเสร็จแล้วเว็บไซต์ก็จะแสดงตัวอย่างนะครับ ไฟล์ GIF ที่ optimize เรียบร้อยแล้วว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการกดปุ่ม Save ตรงนี้นะครับ เพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์ที่ทำการ optimize เรียบร้อยแล้วจากเว็บนี้นะครับ กดปุ่ม Save นะครับอ่าแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า text หนึ่งขีด new นะครับ ให้รู้ว่าเป็นไฟล์ที่ผ่านการ optimize แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Save นะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีการดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงมาที่เครื่องของเราเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไปเปิดขนาดไฟล์ดูซินะครับว่า text หนึ่ง new ที่ได้มานะครับ ตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ โอเค มีการ optimize เหลือแค่ สามสิบสี่จุดเจ็ด กิโลไบต์แค่นั้นนะครับ จาก สาม เมกเหลือแค่ สามสิบสี่จุดเจ็ด เค นะครับ ซึ่งเราจะนำเข้าไปใช้ใน Construct ทู นะครับ ซึ่งจะมีขนาดเล็กและก็เบานะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า GIF Optimizer นะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จก็จะได้ไอคอนอยู่หน้าจอแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็แค่ดับเบิลคลิกโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open นะครับ เพื่อจะทำการเปิดไฟล์ GIF ที่ต้องการจะลดขนาดของเราลงไปนะครับ ผมก็จะมาเลือกไฟล์เดิมนะครับ ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า text หนึ่ง กดปุ่ม Open เมื่อไฟล์นี้ถูกโหลดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถดูตัวอย่างโดยการกดปุ่ม Play ตรงนี้นะครับ เมื่อดูตัวอย่างเสร็จนะครับ เราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Optimize นะครับ เพื่อให้โปรแกรมทำการประมวลผลลดขนาดไฟล์ลงไปนะครับ จะมีแถบบาร์ด้านล่างนะครับ แสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้นะครับ Optimize เรียบร้อยเสร็จหรือยังเราต้องรอสักครู่นะครับ เมื่อโปรแกรม Optimize เสร็จลดขนาดเสร็จก็จะแจ้งนะครับว่าก่อนที่จะทำการ Optimize นะครับ มีขนาด สาม เมกกว่าพอ Optimize เสร็จนะครับ ก็เหลือแค่ สามสิบแปด เค นะครับ มีการลดขนาดไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม Save As นะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ เมื่อกี้เป็น text หนึ่ง new นะครับ ผมขอตั้งชื่อเป็น text สอง ก็แล้วกันนะครับ กดปุ่ม Save โอเคนะครับ นี่คือวิธีที่สองในการลดขนาดไฟล์ GIF ให้เล็กลงนะครับ เมื่อเราลดขนาดแล้วนะครับ มาดูว่า text สอง เหลือขนาดเท่าไหร่จากโปรแกรมนี้ ก็เหลือ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ จากเว็บไซต์ สามสิบแปด เค ตัวนี้ก็เหลือ สามสิบเจ็ด เค นะครับ เมื่อได้ไฟล์แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาไปใช้ใน Construct ทู นะครับ เช่นนะครับ เดิมนะครับ ใช้ text หนึ่งที่ยังไม่ optimize นะครับ ถ้าผมจะนำไฟล์ที่ optimize แล้วนะครับ เข้ามาแทนไฟล์เดิม หรือ Object เดิมนะครับ ก็จะทำการ ดับเบิลคลิก Object Text ตรงนี้ขึ้นมา จากนั้นก็จะต้องทำการลบนะครับ กดปุ่ม delete นะครับ แต่ละเฟรมให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับอัปโหลดไฟล์เข้ามา import frame from file เราก็ไปเลือกนะครับไฟล์ที่เราทำการ optimize เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาแทนไฟล์นี้นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ขวานะครับ delete frame ศูนย์ทิ้งไปนะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับไฟล์ที่ optimize เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทดสอบรันโปรแกรมดูนะครับ เราก็จะทำให้ไฟล์นั้นนะครับทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ และมีประสิทธิภาพหรือว่ามีความคมชัดของงานอย่างเท่าเดิมนะครับ นี่คือเทคนิคการลดขนาดไฟล์ GIF ให้เล็กลงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ